เล่น TikTok จนได้บ้านเกือบ10 ล้าน
เออ
ภายในปีเดียวเดือนที่มากสุดรีวิวของกินอะ
เออ
23ไง
โอ้
คูณก่อน
ขบวกกันเหรอ
ร้องไห้แบบนั่งอยู่บนเตียงแล้วไม่มีเงินจ่ายค่าหอตอนนั้นยังอยู่หออยู่เลยอยู่หอแบบเดือนละ 4,500 ไม่มีเงินจ่ายค่าหอ
เครียดว่ะ
ทำไมตรงนี้มึงเครียด
ไม่เพราะว่า
เออทำไมมันเครียดล่ะ
อ่ะ
มันเครียด
หรือมึงค้างงานลูกค้าอยู่หรือเปล่า
ใช่
จานแนะแน
จานแนะแน
ว
วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ
จานแนะแนว
จานแนะแน ว
อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้เราก่อนตอนนี้ยอดผู้ติดตามขึ้นแบบ
อ่ะ 2,000 แล้ว
พูดอย่างเงี้ยเหรอแล้วตกไหม
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
อ๋อยังไม่ตก
เออ
แต่ก็มีคน unsub นะ
หรอทำไมรำคาญเหรอ
เวลาให้ความ น่าจะใช่
ไม่แปลก
<laughs> วันนี้เรามีแขกรับเชิญค่ะทุกคนน่าจะได้เห็นจากตัวอย่างไปแล้วแหละ
อ่ะ
แขกรับเชิญคนนี้เป็นตัวจี๊ด
จี๊ดเลยไหม
เป็นเพื่อนอาจารย์อุ้ยด้วยเรียนมา
ใช่ เพื่อนรุ่นเดียวกัน
อุ้ยรุ่นเดียวกันเลยเหรอ
โอ
แล้วก็เป็นตัวจริงเนาะสายคอนเทนต์
้ อ่า
ใช่เพราะวันนี้เราจะมาแนะแนวอาชีพ Content Creator กับปาร์ตี้ค่ะ
เอ๊
นี่คือเราอยู่กับอาจารย์และด็อกเตอร์
ใช่
ใช่
นวัตกรรม
วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสาร
นวัตกรรม
และนวัตกรรม
สังคม
นี่ก็เป็นนวัตกรรมใหม่เด็กจะเข้ามาเรียนไหมเนี่ย
ต้อนรับปาร์ตี้
ธรรมชาติ
เออ
วัชรพลนนท์ภักดี
อุ้ยเมื่อก่อนมันไม่ได้ชื่อวัชรพลด้วย
ไม่ ตอนแรกชื่ออะไร
ชื่อวัชรพลแล้วไปเปลี่ยนชื่อเอง
ที
เป็นที
ชื่อที
ทัศน์
ทัศน์เออ
ทัศน์แล้วก็ไปเปลี่ยนกลับอีกเป็นวัชรพลมีสระอะแล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นแบบไม่มีสระอะ
เป็นวัชรพล
เปลี่ยนกลับมาเป็นดับแรกเงี้ย
เปลี่ยน
เดี๋ยวก่อนตอนนี้เอกสารที่มีทั้งหมดในชีวิตอะคือมันงงไปหมดเลยว่าอะไรคือยังไง
งง ใช่หลักฐานเยอะมากชื่อเปลี่ยนจมูกก็เปลี่ยน
ทำไมเปลี่ยนชื่อบ่อยอ่ะทำไมมันต้องมีที่มานะ
เออ เออ
ไม่เราเป็นสายมูเราเป็น
ที่มาหน่อย
เออ
อ๋อ
สายมูตั้งแต่ตอนแบบตอนเรียน
ใช่ใช่ใช่
ถามเพื่อนอุ้ยได้
ถามเพื่อนโอ้ย
กูมู
อ๋อ
มูทุกอย่างมู
แหละ
ไม่แล้วสุดท้ายทำไมถึงกลับมาใช้ชื่อเดิมชื่อแรกอันนี้เราอยากรู้
ทุกอย่าง
พ่อแม่ด่า
พ่อแม่บอกว่ากลับมาเถอะลูก
จริงเหรอ
ถูกบอกว่าชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้อ่ะไม่ภูมิใจหรอพ่อแม่อย่างเงี้
อ๋
เออ
จริงปะ
ย
อ
เนี่ย
จริง
ไม่ได้มุก
ไม่ได้มุกร้องไห้ก็ไปเปลี่ยนเลย
ไม่เธอเปลี่ยนมาตั้งนานอะจุดอะไรที่พอพ่อแม่บอกแล้วถึงเชื่อมันต้องมีจุดกลับมากตัญญูสำนึก
อืม
เหมือนจะเข้าเรื่องเลย
อะไรเงี้ยหรอ หรอหรอ
เออยังไง
ดวงตก
เอ้าก็อยู่กับเรื่องมูเหมือนเดิมนี่
ใช่ คือมูยังไงให้มันดวงตกขนาดนั้น
อ๋อหรอ
มันจะมีช่วงดาวช่วงแบบว่า
อาดาวอุ้ย
อีปาร์ตี้หายไปไหนอย่างเงี้ยมันจะแบบพี่ดอก
ใช่ เพื่อนตามหาก็ไม่เจอ
เจงอินดี้แบบ fade แบบดวงตกมืดมิด
เออ
อ๋อหรออ๋ออ๋อ
ก็เลยแบบกลับบ้านกลับที่ชัยภูมินั่นแหละ
หายไปเลยหายไปเลย
ว่าจะไปดูดวงเพิ่มพอคุยกับพ่อแม่ปุ๊บอ่ะพ่อแม่อ่ะด่าเลยก็เปลี่ยนเลย
เออ อ๋อเปลี่ยนชื่อกลับเพราะดวงตกแล้วก็เชื่อพ่อแม่
แล้วหลังจากที่เปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นชื่อแบบดับแรกแล้วเนี่ย
ดับแรก
อ๋อครับ
เป็นยังไง
ก็ยังตกอีก5 ปี
จริงป่ะ
จริง
เธอจะถามหน่อยไหมเธอลัคนาอะไร
เดี๋ยวตอนนี้เรา
ไม่อยากรู้อันนี้อยากรู้
นี่เดี๋ยวนะฟันทองเนี่ยเหรอ
ลัค นาสิงห์
อ๋อหร
อ๋
ใช่
อ
อ
แต่มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องดวงหรอก
เกี่ยวกับอะไรสันดาน
เกี่ยว กับตัวมึงเนี่ยแหละ
ถูกกระบวนสันดานล้วนๆคือไม่มีโฟกัสไม่มีเยอะเลยไม่มีแบบ
อ่ะงั้นแสดงว่าจุด หนึ่งอ่ะ เริ่มแล้วนะ lesson one
อ่า lesson
ของการแบบที่เราจะทำงานแล้วประสบความสำเร็จยังไม่ต้องไป content creator นะ
อืม
คือต้องมีโฟกัสอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
เธอกำลังจะบอกว่าก่อนหน้านี้เธอไม่มีโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีสมูมีสมูมีสมู ก็เลยไปทำไม่ใช่
อ๋อก็เลยไม่มีจมู
โอเค
เออ
ก แต่พอมีจมูกปั๊บโฟกัสกลับมาเลยไหม
โฟกัสเปลี่ยนเลยแบบว่า
เอาเป็นเอาคำว่าจมูก
แบบรู้สึกมันแบบมั่นใจขึ้
มั่นใจ
ไม่แต่
น
เออ
จมูกก็ทำมานานแล้วนะก็ยังไม่สำเร็จ
เออทำตั้งแต่สมัยเรียนไม่ใช่เหรอ
นี่ก็ทำแล้วนะนี่ก็ทำแล้วนะเออ
ไม่มันก็ดี แต่เรามั่นใจมากขึ้น
มันดีเรามั่นใจไม่ได้เกี่ยวกับจมูกหรอกก็คือแบบว่าเออก็มั่นใจมีโฟกัสมากขึ้
เอ
อ่า
น
อ
มี direction มี
เออ
มี direction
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 อ่ะไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่ออะไร
เออ
ใช
หรอกงั้นก็
อ่า
่
ถามปาร์ตี้อย่างนี้ตอนนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรายังไม่ต้องยาวแบบย้อนเท้าความนะ
อืม
ตอนเนี้ยทำอาชีพอะไรอยู่บ้าง อ่ะ อันแรกอ่ะ content creator
มีเวลาสักชั่วโมงหนึ่งไหม
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่
โอ้ ขายตรงเหรอ
รับหมด
เอารับหมด
รับหมด <laughs> ทำทุกอย่างนี่เยอะทำทุกอย่าง
เออ
ทำทุกอย่างทำ
เออ
อ่า
อะไรบ้างอ่ะไล่ไล่ทีละอัน
อะไรหลัก หลัก
ปัจจุบันก่อน
ไม่มันเชื่อมโยงก็คือแบบว่า
อ๋อ
อ่า
เหมือนแบบเป็นครีเอทีฟปุ๊บก็คือละ
อ๋อนี่กูคัดไม่ได้ด้วยว่ากูต้องเอาอะไร
ใช่ใช่
เชื่อมโยงอีก
จะเอา
ห้ามคัด
อ่ะ
เอาห้ามคัด
คือเหมือนก็ยังทำงานครีเอทีฟอยู่ก็คือแต่ว่าเปลี่ยนแค่จากประจำเป็นฟรีแลนซ์
อ๋อ
เออก็คือ
คือปาร์ตี้กำลังจะบอกว่าตอนนี้ก็เป็นครีเอทีฟ
อ๋อ
ใช
นั่นแหละ
อื่ม
ก็คือเป็นทางแบบครีเอทีฟเบื้องหลังค่ายเพลงใช่แล้วก็
ยังทำเบื้องหลังอยู่เหรอทำให้ใคร อันนี้พูดได้พูดได้
Proxy พี่ติ๊กเจษฎาพรใช
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
่ ด็
ไหนลองดิ
อกเตอร์กีดอะรู้ใช่ไหม
เราลองเป็นเลยเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย
กูว่าอะไร
มันไม่เปลี่ยนเหมือนกันเนาะ
ไม่น่าจะรู้จักเออไม่เปลี่ยน
ไม่มันร้องเพลงไม่เพราะเหมือนเดิม
เออเหมือนเดิม
เลยตกคีอ่ะเป็นครีเอทีฟให้พ็อกซี่
เออ
ได้อาชีพเดียวอยู่เลยนะนี่ผ่านไป10 นาทีได้อาชีพเดียวอยู่เลย
ไอ้ที่
อาเกียร์
อ่ะ
ครีเอทีฟให้พ็อกซี่ค่ายพี่
อ่
เออ
ติ๊ก
าก็หลายๆค่ายแต่พูดชื่อไม่ได้
เขารับศิลปินหญิงบ้างไหม
อ่ะข้ามเรื่องเหรอ
รู้เลยเหรอว่าจะขายตัวเอง
รู้เลยว่าปรากฏเดอะสตาร์บ่อยดีเรา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงโดนอีปาตี้อ่ะครีเอทีฟให้ค่ายเพลง
เดี๋ยวก่อนเออ
อ่าค่ายเพลงแล้วก็ยังมีครีเอทีฟอยู่คือเป็น
อะไรอีก
content creator
อ่า
content creator ให้ตัวเอง
ให้ตัวเองเต็มเต็ม100%
ให้ตัวเอง เต็ม 100% อะไรอีกเป็นนักแสดง
เออ
อ่าแสดง
เห็นบอกว่าประกบแอนทอง
โอ้โหเป็นแซนด์วิชเหรอคะ
เป็น
ประกบ
คือคิดนานแล้วนะมุกเนี่ย
มันคิดง้างมาแล้วแหละ
โอ้ตั้ง
ตั้งแต่ตอน
ตั้งแต่
บ่าย
กลางวัน
เช้าไป
สาม
เออ
หรอเป็นนางเอกคู่
สาม
ไม่แบบคู่กันจริงหรือว่าเออเป็นแบบจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอ
เออ
เดี๋ยวเราติดตามเป็นนัก
ติดตาม
เออ
แสดงตอนนี้ถ่ายอยู่กี่เรื่อง
สาม
สามเรื่อง
โธ่คิวยิ่งกว่าพี่ต้นหอมอีกนะ
ออกเรื่องละฉากเปล่าสามเรื่องอะ
ถูกออกเรื่อง30 วิอีดอกงงมาก
บูลลี่จี้เพื่อน
อีดอก
แต่ จันอุ้ยเขาไม่รู้จักคำว่าบูลลี่หรอกเขา
เออถูก
ทำไม
รู้จักแต่บูเลเบิล
บูเลเบิลคืออะไรวะ
คืออะไรอ่ะ แล้วคือแอร์ดังนะเมื่อกี้ คืออะไร
บูเลเบิลมีด้วยเห
อ่ะต่อ
เออ
รอมันมีแต่แบ็คเลเบิล
มีบู
อ๋อเหรอ
มีไม่เคยกินแต่บูมันแพงกว่า
เรา
ไม่
หงทองนี่ไง black สูงสุดในชีวิตเขาคือ black
เนี่ยอย่างเงี้ย on air ได้เหรอได้
ได้ไม่ได้ขายเนี่ย
เรา ไปเรื่องนี้ได้ไงงง
มันงงเหมือนกัน
งงเออ
นี่ก็เตรียมบูลิจี้
แวะไหม
เออ
กับบูเลเบิลมาตั้งแต่
ไปทองหล่อไหม
ไปลอง
เฮีย
แพ็กเสร็จ
ไปทองหล่อ
อ่ะนักแสดงเห็นไหมกลับเข้าได้นี่
เออนักแสดง
เออ
อาชีพของพิธีกรนะคะเราต้องสามารถ
ต้องดึงเหรอ
นำแขกรับเชิญกลับเข้ารูปเข้ารอย
อ่
ไม่อาชีพพิธีก
ได้
า
รเอาออกเอานำออกเรื่องไปก่อน
ไม่แต่ดึงตัวเองกลับมาไม่ได้นะ
อ่ะนักแสดงอาชีพอะไรอีก
เออจะไม่ นักแสดงนักพากย์อิสระ
นักพากย์อิสร
เอ
เออ
ะ
อ
จำได้เคยมาพากย์ให้งานของมหาลัยใช่ไหม
งานอะไรอ่ะ
งาน
มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์
งานของมหาลัยแล้วไม่รู้จะให้อะไรก็ส่งให้ส่งสคริปต์ให้ปาร์ตี้ให้ปาร์ตี้เอาพากย์เสียงกลับมา
อ๋อ
เออบีฟ 4 โมงเย็นเอา1
เออ
ทุ่ม
อันนี้เรียกบิ๊กนะ
ไม่ใช่
ไม่บอกว่า
แล้วคนบีฟคือ
กูเนี่ยแหละ
อ๋อ
รีบไหมรีบไหมไม่รีบ
เราช่วยกัน
รีไม่รีบ
มึงแต่แบบเอาเย็นๆหน่อยได้ไหม
เอาเย็นๆ
คือบีบไม่เหี้ยนะแต่คนบีบไป
เครียดน่ะ นี่ด็อกเตอร์แล้ววะ
เออว่าแล้ว มันมีอีกอันงานหนึ่งเดี๋ยวจะให้ทำเหมือนกันเออ
ใช่ไหม อ่าได้
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวงานกันตรงนี้เลยเหรอ
รายการนี้ไม่ได้ให้มาดิวงานค่ะ
เออนี่แหละ
อ๋อ
ให้มาสัมภาษณ์
นักพากย์อิสระนี่แหละ
เออ
นักพากย์อิสระ
เออ
เออ
อูอาชีพ 4-5 อาชีพ
อาจารย์ด้วย
อาจารย์ด้วยเพราะว่า
อุ้ยเป็นอาจารย์เป็นวิทยากร
เป็นวิทยากร
วิทยากรเออ
แล้วความน่ารักของปาร์ตี้อย่างหนึ่งนะคืองานเป็นตุ๊ดนั่นในสายเลือดแต่กำลังจะบอกว่าปาร์ตี้เป็นคนที่ถ้าเป็นงานราชการ
เป็นตุ๊ดไม่ใช่ เออ อ่
เออ
งานสอนหรืองานอะไรก็แล้วแต่ปาร์ตี้ไม่เคยถามค่าตัว
า
อุ้ยนี่เดี๋ยว
จริง
ใช
งานเข้าแล้วนะแล้วก็จะบอกว่าอ้างว่าเป็นงานราชการ
่ ใช่แล้วคือตอนนี้ก็ไม่มีค่าตัวเลยนะที่
ไม่มีวันนี้มาก็ไม่มี
สอนมาว่า
นี่ก็มามหาลัยงานราชการเออ
ใช่งานราชการแต่แค่เราถ่ายนอกราชการนอกเวลาเดี๋ยวเด็กจะหา
อืม
นี่ไงหลัง4
ว่าเราเอา
โมงครึ่งแล้ว
หลัง 4:30แล้วนะคะเด็กๆที่ดูอยู่
เออ
ร้อนเงินเนาะ
เออร้อน
เออ
ทำงานดูร้อนเงิน
เกิน ร้อนเงินจริงร้อนเงินจริง
เพราะ ร้อนไหม
ร้อนร้อน
ร้อน
เออ
ร้อนไหมร้อนไหมร้อน
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อน
เออไม่ร้อน
อันนี้คืออาชีพที่ทำ
อ่
อ่า
แต่มัน
อ่า
า
มีความเชื่อมอยู่อย่างหนึ่งคือคำว่า creative
อ่า
ทุกอาชีพที่ปาร์ตี้ทำอ่ะมันต้องใช้
อืม
creative เนาะ
ใช่
เราเลยจะมาเจาะคืออาชีพตอนนี้ content creator เด็กอยากเป็นเยอะมาก
อืม ใช่
เพราะเด็กเห็นว่าแบบเป็นเราได้เงินดีดีจริงไหมถามก่อน
อืม
เออ
อ่า
ดีจริงไหมเราเดี๋ยวนะเราเสียภาษีถูกต้องเนาะคือสรรพากรตามได้ใช่ไหม
ดี
อันนี้เป็นหลักฐานนะคลิปเนี้ย
หลักฐาน
อ่ะก็จบรายการไปเลย
อ่ะ
เหี้ย
ไม่เกิดอย่างนี้เลยนะเล่น TikTok จนได้บ้านเกือบ10 ล้าน
เออ
ภายในปีเดียวซื้อรถราคาเกือบ3
อ่า
ใช่
ล้าน
เออ
เนี่ยนี่คือปาร์ตี้คนอื่นเราไม่รู้แต่นี่เราวัดจากปาร์ตี้
เอารถมาปะเนี่ยวันเนี้ย
เกลียดเขา
อ๋อ
มีทำไม
เป็นทำไมงงมากอ้าว
แล้วนี่เงินเท่านั้นที่
ไม่เอา
ทำให้ฉันได้เบยบินฟิน
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ๋อ
ฟินฟิน
อีดอก
ได้เงินดีจริงไหมตอบเด็กหน่อย
เออ
คือเงินดีแต่มันก็จะอ่ะเนี่ยแลกกันมาใต้ตาก็จะโบ
เอ
คล้ำ
ลนิดนึง
อ
เพราะเธอตัดเองทุกอย่าง
ทำเอง
เออ
แต่มันก็ไม่จำเป็นต้องคนเดียวนะเออต้องมีทีมตัดต่ออะไรเงี้ย
อืม
มี
มีก็ได้เออ
อ๋อแล้วเป็น content creator ความ create
ทำไมมึงพูดแล้วดูเครียดเครียดวะ
ทำไมตรงนี้มึงเครียด
ไม่เพราะว่า
เออทำไมมันเครียดล่ะ
อ่ะ
มันเครียด
หรือมึงค้างงานลูกค้าอยู่หรือเปล่า
ใช่
คือ
เหมือนดูรีบๆอยากกลับไปตัด
บอกตรงนี้เลย
ไม่
เลย
คือบอกลูกค้าตรงนี้เลยว่าแบบทำคนเดียวนะรอ
มันเครียดจริง ทำคนเดียว
รอหน่อย
หน่อย
ใช่นี่เพิ่งไลน์บอกลูกค้าเลย
อะไรเออ
ว่า late นิดนึงนะครับว่าทำคนเดียว
ทำ
เอ
ใช่เลยเป๊ะ
คนเดียว
อ
เลยใช่
ลูกค้าเดิมที่เพิ่งขายเครื่องดูดฝุ่นไป
เออฮะ เกลียด
เกลียดที่รู้ทัน
รู้ทัน
อ่ะเอางี้นะ
กลับเข้ามาคือจุดเริ่มต้นของการเป็น
เออ
content creator คือ
เออ
เออแหม
ต้องทำคนเดียวก่อนหรือเปล่า
อืม
โอ้
หรือ
แหมอยากเป็น
ผู้ชายหรือเปล่า
ว่าแบบ
พิธีกรเลยนะ
เขาดูเป็นทางการ
ช่วยไงเพราะ
อ๋อช่วย
เออ
ลาออกอะไรก็เป็น
นี่พิธีกรออกไปแล้ว
กว่าจะเข้าเรื่อง
เออยังไงครับปาร์ตี้
มาอาจารย์แบงค์
จุดเริ่มต้นของการเป็น content creator เนี่ยบอกเด็กๆว่าเราควรเริ่มทำจากตัวเองก่อนใช่หรือไม่
อืม
อ่าใช่ไม่มันต้องถามตัวเองก่อนว่าอยากเป็นจริงไหมไม่ใช่อยากเป็นเพราะกระแสเพราะ
อืม
แฟชั่น
แฟชั่นเพราะแบบว่าอุ้ยได้เงินเยอะดังอะไรเงี้ยมันมีหลายคนที่คิดแบบนี้แล้วก็หายไปเลย
อืม
เอาเราก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะที่เรามาทำช่อง
เออ เดี๋ยวเราก็หายเดี๋ยวเราก็หายเดี๋ยวก็หายคุณไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราก็หายค่ะ
นี่ก็หายไปแล้วเนี่ย
เนี่ยรายการจานแนะแนวเนี่ยเดี๋ยวก็หายละ
แล้วก็หาย
เคยลงเอาไว้ว่าเออเดือนละ2
เครียด
EP
ปรากฏว่า
ตอนนี้ล่ะ
เดือนละ EP
เดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็น2 เดือน1 EP
เอ อ
เพราะฉะนั้นรีบดูรีบดู
อ่ะยังไง รีบดูเริ่มจากตัวเอง
ดู
อ่ะ
งั้นถามปาร์ตี้ต่อเนาะในสิ่งที่อาจารย์แบงค์ถามคนจะเป็น content creator เริ่มจากตัวเองเริ่มยังไงเห็นปาร์ตี้อะไปแนะนำน้องๆหลายๆคนแล้วเอาไปใช้ตามอะมันมี
อืม
bullet เบื้องต้นไหมคนที่ดูแล้วอยากจะเริ่มเป็น content creator
มันเหมือนต้องหาความสนุกจากตัวเองอ่ะให้เจอก่อนอะไรเงี้ยจากไลฟ์สไตล์จากอะไรเงี้ยว่าเรามีอะไรเราชอบอะไรเรา
หาแก่นอะข้อแรกหาแก่นของตัวเองว่าตัวเองมีอะไรแล้วมีอะไร
หาแก่นก่อน อืม อืม
อ่ะอย่างพี่ปาร์ตี้มีอะไร
เรามีอะไร
มีอะไรปาร์ตี้อะ
คือจริงๆคอนเซ็ปต์ที่คือ feel good มันก็จะว่าด้วยเรื่องแบบ
อ่า feel good
feel good อะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองหายเครียดเพราะจริงๆตัวเองเป็นคนที่แบบว่าทำงานจริงจังเครียดมากอย่างที่แบบเราเคยรู้จักอะไรเงี้ยคือแบบว่าเครียดมีคนแบบเคยไปซึมเศร้าด้วย
อ่า อ่า เออ
เดี๋ยวเรื่องนี้จะถามด้วย
ใช่ก็เราก็เลยหาจุดที่มันแบบ ต้องแบบเป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ของเราที่ทำให้เราแบบว่า
feel good
feel good ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ปาร์ตี้ feel good มันยังดูแบบนามรูปนามธรรมอ่ะแล้วทำให้รูปธรรม
นำมันกว้าง
มันเป็นให้เป็นชัดชัดชัด
มากขึ้นปาร์ตี้เอา feel good มาทำเป็นอะไร
ทำเป็น story เรื่องอะไรก็ได้ที่มันจะแบบ
เออ
feel good ใช่แบบสมมติหยิบเรื่องอกหักมาแล้วก็นำเสนอผ่านความแบบ feel good ตลกอะไรอย่าง
แต่มันเป็นแก๊กเป็นแก๊ก
อ๋อ
เงี้ยทำอาหารไปเที่ยวอะไรเงี้ยคือได้หมดเลยคือมันต้องมีแกนและคอนเซ็ปต์ของตัวเองก่อน
อ่า ค่ะ
เหมือนเป็นชื่อแบรนด์ branding
branding นี่เริ่มแล้วนะเป็นแบบแบรนด์บุคคลมี branding คือ
มี branding
feel good แต่ถ้าช่วงแรกถ้าเกิดว่าใครติดตามปาร์ตี้เรารู้จักมาน่ะเขาเล่นมาตั้งแต่Camfrog
เออ
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ได้อะไร
Socialcam
แค่
Socialcam
ดีเจเลยนะหน้าแคมฟอกอ่ะ
เคยไหม
เฮ้ย
ปัจจุบันก็เลยเป็นดีเจไง
เออ
จังหวะ
คือใจก็จำได้อยู่ว่ามันเหมือนเคยได้ยินคำว่าปาร์ตี้ Camfrog ปาร์ตี้ Camfrog
ก็เคยเปิดห้อง
เคยเปิดห้อง
Socialcam Socialcam
Socialcam
Socialcam
แล้วก็อะไรอีก
นี่สมัยไฮไฟก็มีนะเขาก็
มี
มี
ทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์
ไฮไฟทำอะไรในคอนเทนต์มันคือยังไง
ไฮไฟทำคอนเทนต์อะไรอ่ะ
แต่งลง <laughs>
แต่งรูป
อ๋อ
แต่งรูป แต่งรูปทำวิดีโอ slideshow ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
รับ ทำเลยนะรับทำ banner ไฮไฟ
เออ banner
โอ้นี่เขาไม่ครีเอทีฟมาตั้งแต่
เป็นคนแบบ
นี่ banner นี่เปลี่ยนทุกชั่วโมงชั่วโมง
แรก
ทุกชั่วโมงเลย
ละหนึ่งอัน
อ๋อ
อยู่ร้านเน็ตตลอด
แล้วก็ขยับจากความ feel good นั้นอะมาเป็นการพากย์เสียงนี่คือรูปธรรมของพี่ปาร์ตี้คือตัดต่อวิดีโอมาแล้วเอามาพากย์เสียงให้
อ่า อ่าใช่ใช่
feel good ใช่ไหมที่เราดูกันแบบใน YouTube
ใช่ ใช่เพราะตอนนั้นพากย์เสียงเป็นสิ่งที่ทำเยอะที่สุดคือถ้าใครที่อยากเป็นอ่ะคือลองสังเกตดูว่าตัวเองทำอะไรเยอะที่สุดในแต่ละวัน
เออ อ่า
ใช่คือลองสังเกตแล้วก็จดดูว่าอ๋อฉันชอบแบบสมมติชอบกิน
อ่
อืม
ชอบไปเที่ยวชอบแฟชั่นชอบแต่งหน้าอะไรเงี้ยส่วนเราอ่ะชอบพากย์เสียง
า
อ่า
คือหรือชอบพูดคนเดียว
จริงสมัยเรียนอ่ะสมัยเรียนนั่งเรียนอยู่มันก็นั่งพูดอยู่คนเเดียว
เออจริงชอบพากย์เสียง
หรอ
ใช่คนเดียวแต่ว่าคือตลกอะคือเพื่อน
เออ
ไม่มีเพื่อนเหรอ
ไม่มีเพื่อน
สมัยอยู่หอก็ทำอะไรบ้าๆบอๆอืม
เพื่อน ใช่ คือเพื่อนไม่ get เพื่อนแบบมึงทำอะไรอะอะไรเงี้ย
เออ
อืม
เออแต่คือ
เพื่อน
happy
อ๋
และมีความ
อืม
อ
สุขคือถ้าทำบ่อยสุดแล้ว happy มีความสุข
อ่า
จบไปเลยอืม
อ๋อเข้าใจแล้วคือมันต้องเป็นคอนเทนต์ที่ออกจากตัวเรา
อืม ใช
ใช่
ได้อย่างสม่ำเสมอ
่
เข้าใจคือมันประมาณว่ามันจะทำได้ไม่เบื่อทำได้ยืด
เป็นเหมือน daily life
ใช่มันทำได้
ยืดนาน
อืม
นาน
ทำได้นาน
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพอด้วยปาร์ตี้อ่ะไม่ว่าจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มอ่ะปาร์ตี้ก็ยังจะยึดหลักคือมีคอนเทนต์
เออ
feel good จะเป็นการลงเสียงเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ขยับคอนเทนต์แบบเนี้ยไปตาม
ใช่มี
อืม
แพลตฟอร์ม
แกน
อืม
จนมาประสบความสำเร็จเราใช้คำว่าประสบความสำเร็จเนาะเราบอกได้เลยไหมว่าเราประสบความสำเร็จจาก TikTok
ได้จาก feedback มั้งแต่คือก็ยังรู้สึกว่าตัวเองแบบ
มาจากไหน
ยังไม่ได้แบบคือก็เหมือนเดิมอะแต่ว่าอาจจะ feedback จากงานมากขึ้น
เออไม่งานมากขึ้นจากแพลตฟอร์มอะไรเอ
ตอบแหละเออแต่คือ
TikTok
อ
แต่
ผู้ติดตามเราก็แบบถ้าเทียบกับคนอื่นมันไม่ได้แบบว่าเยอะมาก
อ๋อ ไม่แต่จริงๆปาร์ตี้มีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัย YouTube ที่เป็นนักพากย์ feel good ที่
อ่า
เออ
เอาละครมายำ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 อะไรอย่าง
อ่าใช่
ละครยามน
นี้อืม
แต่ว่าแค่ไม่เห็นหน้าเรา
ะ
ใช
ไม่เห็นหน้าพอ
่
TikTok ปุ๊บก็คือเหมือนแบบตกงาน
มีเวลาว่าง
ก็คือ
ช่วงโควิดใช่ปะ
มัน โควิด
ใช่โควิด
3 ปีที่แล้วอะ
อ๋อ
เราคือเครียดมาก
แต่โควิดน่ะไม่ได้เป็นข้อดีนะเรารู้สึกว่ายังไงโควิดก็ไม่ใช่เป็นข้อดีหรอกแต่ว่าปาร์ตี้ก็
พอดี อืม
พลิกวิกฤตเป็น
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
วิกฤต
โอกาส
คือต้องบอกว่าเป็นวิกฤตของแกว่าลาออกจากงานประจำครั้งแรก
เออ ตอนนั้นทำอยู่ที่ไหนที่สุดท้าย
ที่โฟโนล็อก
อ๋อโฟโนล็อก
ทำนายใบนาย
อ๋อ
นี่เขาอยู่ไหนบ้างรู้ไหม RS
กับ
อืม
แกม
แกม
เกเซ่แกม
มี่
มี่
มี่โฟ
เออ
โฟโนล็อกแล้วก็ออกมาเป็นนายตัวเองเหลือทูนะ
โนล็อก อ่า
ก็จ้างได้นะคะติดต่อมาได้
ลองไหม <laughs> ลองไหม
อ๋อ จ้างได้จ้างได้
เกลียด
แล้วไงต่อแล้วไงต่อเออ
จ้างได้เออ แล้วก็นั่นแหละคือตกงานแล้วก็โควิดใช่ไหมโควิดทุกคนก็จะเครียด
อืม
ใช่
นี่คือร้องไห้นี่ร้องไห้แบบประมาณแบบ2
เครียดเครียดนี่ก็เครียดอืม
วีค
หรอ
ร้องไห้แบบนั่งอยู่บนเตียงแล้วไม่มีเงินจ่ายค่าหอตอนนั้นยังอยู่หออยู่เลยเอออยู่หอแบบเดือนละ4,500ไม่มีเงินจ่ายค่าหอ
อืม ไม่ตอนนั้นอะลาออกมาก่อนโควิดหรือโควิดก่อนแล้วก็ลาออก
เออ
จังหวะพอดีเหมือนอีกไม่กี่เดือนก็คือแบบปิดประเทศอ่ะ
อ๋อคือเธอลาออกมา
หรอ
เออ
ตอนนั้นนะคิดว่าจะไปสมัครงานอะไรทำไมถึงลาออก
เพราะรู้สึกว่าอยากเป็นนายเออเป็นนายตัวเองแล้วก็อยากแบบเป็นนักพากย์อิสระอยากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อคือเริ่มมีงาน
อ่า
job น้อยจาก job เล็ก job น้อยอย่างนี้หรอแล้วก็เลยรู้สึกว่าสามารถอยู่ได้
ใช่เริ่มแบบเพราะจริงๆทำโซเชียลอย่างที่อุ้ยบอกคือตั้งแต่ YouTube ก็ประมาณ7
อืม
ปีแต่ว่างานมันมีแบบเริ่มมีบ้างเออ
อื
เออ
ก็เลยก็ถ้าเราออกไปโฟกัสตรงนี้เป็นหลัก
ม
มันก็จะดีขึ้น
มันจะยังไงแล้ว
อ๋อ
เออ
พอออกไปปุ๊บ
อ๋อ ต้องแบบนี้พอ
<laughs> แล้วพอออกไป
ออกไป
ออกไป
ปุ๊
ปุ๊บ
ปุ๊บ
บ
ปิดประเทศตึ้งคือแบบว่า เราพากย์เสียงคือแบบพากย์ไม่ได้ก็คือแบบว่า
เออ
เออ
จบ
ไปห้องอัดก็ไม่ได้ตอนนั้น
ไม่ได้ไม่ได้เลยคือ
อ๋อ
คือทุกอย่าง production มันเงียบหมดเลย
งาน เงียบหมดเลย
เออ
ช่วงนั้นอ่ะ
ใช่แล้วงาน
งานนอกก็ไม่ค่อยได้รับ
ใช่ไม่มีเหมือนกัน
อ่าแล้วเราแฉกันเองเหรอ
อันนี้ก็นอน
เตรียมสอนเตรียมสอนกลุ่มมากเตรียมสอนทำสไลด์กลุ่มเลย
ถ่ายภาพนิ่งนะ นี่เตรียมสอนล่วงหน้าไปเทอมหน้าหน้านู่นเลยนะ
เฮียใช่แล้วงานแบบว่า
รับงานนอกไม่ได้กันเลยเหรอ
เตรียม
เออ
นี่ก็คืองานนอกเยอะเยอะเหมือนกันแล้วคือ cancel หมดเลย
งานวิ่งฉันก็ไม่มีเลย
เออ cancel หมด
นี่วิ่งลูกวิ่งอยู่ที่บ้านนะตอนโควิดอ่ะ
เฮีย
ใช่ virtual run
เฮียดอ่ะ
เดินเดินแบบอะไรนะเดินในเนี้ยคล้ายๆเดิน
เดินเร็ว
อ๋อเออใช่แล้วก็
เร็ว อ๋อนั่นคือจุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนแล้วก็เลยคิดว่า
คนอื่นน่ะมีบางคนนะพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต
อ่า
แต่ปาร์ตี้คือพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นโอกาสนะเพราะคือเหมือนแบบเออเหมือนผีผลักจริงๆคือไม่เคยเอาตัวเองออกมาให้คนอื่นเห็นหน้า
ผีผลักไหม
อืม
เออใช
จะมาแค่เสีย
อืม
่
ง
ใช่ใช้
อืม
พากย์เพราะแบบความ
เสียง
introvert ความอะไรของเราอะไรเงี้ยคืออ่ะน้องๆที่เป็น
อ่าอ่าอ่า
introvert อยู่ก็คือเป็นได้นะถ้าเราเห็นตัวเองอ่ะเออว่าทำอะไรแล้วมันลงตัวมันเข้ากับเราอะไรเงี้ย
เออ สนุกอืม
แต่ปาร์ตี้ตอนแรกอะทำไม่เห็นหน้า
อืม
อืม
เออ
มันขายของยากกว่าไหมกับการเห็นหน้าอันนี้ถามไว้เผื่อแบบมันใช่ไหม
เออ คือมันมีนะคนที่แบบว่าไม่อยากจะออกหน้ากล้องหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าอยากทำสิ่งเหล่านี้อย่าง
มีเยอะมีเยอะ
ใช่
เงี้ย
ใช่ใช่อะไรแบบเนี้ย
เอออวตารแต่อย่างของปาร์ตี้อะมันแค่ภาพไงมันเลยทำให้แบบยากกว่า
เออ
ยาก
ไหม
ยากอยู่
ยาก
คือถ้าเฉลี่ยต่องานงานจ้างงานโซเชียลเดือนละสองงานก็คือแบบอุ้ยเลิศแล้วอะไรเงี้ยเออ
สมัยก่อน
อ๋อ
สมัยก่อนอะไรเงี้ย
ตอนนี้กี่งานสินค้าที่ให้เอา
โอ้โหโอ้โหสะบัดหน้า
เยอะ
เอา
สุด
งี้เราถามปาร์ตี้เดือนที่มากสุดรีวิวของกี่งาน
เออ
เออ
23งาน
โอ้
กูรู้
คูณก่อน
ขบวกก่อนเหรอ
ไปโทรหาสรรพากรเหรอ
ไม่ชัวร์
ไม่ 23งานอ่ะก็เหมือนกับว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องทำงานนะเออ
เยอะ ใช่ใช่แต่คือเหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบเหนื่อยมากก็คือแบบช็อก
ตกแบบ
ได้ BM บอก
แบบ
วันละตัววันละ
เลย
ใช่
ตัวอย่างเงี้ยเลยไหม
ใช่แล้วคือ
23 งานได้ BM แล้วอ่ะ
แต่คือคุณแม่เลยคือ admit ได้เลย
โอ้ยบี
แต่แบบ แม่ก็ถามว่าเออ admit เป็นลูก
ไม่ต้องทำงานหน้าก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
นี่หน้าฉีดโบมาตั้งแต่ปีหนึ่งนะ
ซึ่งคลินิกเข้าได้อี
เออ
เข้าได้อีก
คลินิกสี่แล้ว
เอ้ย
เธอเหลืออะไรอ่ะตาดำใส่คอนแทคป่ะเหลือ
อ่ะ
เอ้ยสมัย
ตาขาว
เหลือ
ก่อนก็ใส่คอนแทคนะฉันจำได้ ใส่คอนแทคแล้วก็ผมแบบชี้ๆ
มีรูป insert นะ มีรูป
ไม่แต่
อ่ะ
แล้วก็นี่ลากใส่
ก่อน
เออลากใส่
เป็นแบบผู้นำเทรนด์
แต่ก่อนเขาฮิตบิ๊กไอใช่ไหม
อะไรนะ
เออ big eye นี่ big
ก่อนเขาฮิตบิ๊กไอ
บิ๊ก
อ่า
eye
อาย
นำเทรนด์ตั้งแต่ตอนนั้น
ผมตรงนี้เออก็
ผมทรงก๊อปไหม
อ๋อ
ไม่
พอโฟกัสไม่เปลี่ยนปุ๊บก็คือตัดจึ๊กอย่างเงี้ยก็
เออ
เห็นไหม
โอ้ยเลยเออ
เห็นไหมนี่คือการเปลี่ยนโฟกัส
ใช
เอ่อ
อ่ะเรากลับถามถึงไหนวะ
ถึงไหนวะงง
ถามถึงการหาตัวเองราย
รายได้รายได้
อ่
ได้ละ
รีวิว
า
มันเยอะแหละแต่ว่ามันก็แลกมากับการที่เป็นนายตัวเองแล้วต้อง
เออ เออ
อืม
ใช่ต้องพูดตัวเอง
ควบคุมทุกอย่างตัวเองเนาะ อ่ะปาร์ตี้เราทวนเนาะการจะเป็น content creator
ทวนด้วย ทวนด้วย
เหมือนในห้องเรียนไง
ใช่
มีซูเปอร์นะเออ
มีซูเปอร์ไป
เออ
content creator อ่ะมีความครีเอทีฟ
อ่
เออ
หาตัวตนให้เจอ
า อ่า
อ่า
เออ
แล้วอะไรอีกที่เป็น
หาตัวเอง
bullet ที่เธอเคยมาสอนเด็กน่ะ
อืม
มีอะไรอีกนะ
หา
หากลุ่มเป้าหมาย
เออ
อืม
ของเราเป็นใครครับของเราเป็นใคร
ข้อที่ 3 ของเราคือใคร
ใครวะ
40 up 40 up 40 up
ประมาณนั้น
เออ
เอางี้เมื่อกี้เนี่ยตอนเดินมาหาเราที่สตูดิโอถ่ายทำของเราอะ
35 อ่า
เอาเรียกคุณเราเรียกตรงนี้ว่าสตูดิโอ
เรียกว่าสตูดิโอสตูดิโอสตูดิโอ
สตูดิโอ สตูดิโอ
แผนภาพกว้างมาก
เป็นน่ะ
ขนมผิง
งง
เออ
บัชออน
งงมาก
แม็ก
นวัตกรรมเออ
แม็ก
อุปกรณ์สำนักงานก็
เต็มที่
อุปกรณ์
คือตรงนี้เต็มไปหมด
งาน
ตอนเดินมาสตูดิโอของเราอะ
อ่า
ใครขอถ่ายรูปเยอะสุดในมหาลัย
เออ
คณาจารย์
อาจารย์ก็บ้าดาราเหมือนกันนะคะ
มา คือเออถ่ายรูปเพียบก็คือเออนั่นแหละคือแบบเป็นกลุ่มทำงานเออกลุ่มทำงานใครแค่คืออ่ะเหมือนเพื่อนเราแบบเราก็
เออ
ก็
เฉลี่ย 30
อ่า
ใครเพื่อนเธอไม่ได้อยากจะเป็น
มึงไม่ได้เฉลี่ย30
สาม40
ฉันเป็นน้องเธอเฉลี่ย 30อาจารย์แบงก์ก็ยัง30
เออ
กา
อยู่
สโน
นะ
สุดๆเลยนะเราอ่ะ
<laughs> ก็คือกลุ่มคนทำงานอ่ะ
ใช่คือหากลุ่มตัวเองให้เจอคือ
เออ
อย่าไปเทียบกับใครว่าเออสมมติอีคนนี้ทำไมกลุ่มนี้แบบ mass จังอะไรเงี้ยคนนี้ทำไมมันดังทำไมคนกด
เออ
เออ
ไลค์เยอะอะไรเงี้ยคือเขามีตลาดของเขาตลาดเขา
เออเราก็มี
เออ
อาจจะ mass ใช่
ตลาดของเรา
ใช่
แล้วถ้าเราโมแต่เครียดว่าทำไงให้เราไปแบบไปสู่ตลาด
mass
mass เอออาจจะ mass ให้คนรู้จักเยอะๆอะไรเงี้ยเหนื่อย
อืม
ใช่ไหม
เครียด
เคยไปฟังพี่ที่ YouTube อันนี้ก็เลคเชอร์ได้เหมือนกันนะ
อ่า
อืม
เขาบอกว่าไม่มีคำว่า mass ทุกคนมี target เป็นของตัวเองแต่ target มันจะเล็กจะใหญ่อะมันอีกที่
อืม
อ่า
ใช่
เราไปหา target ตรงนั้นให้เจอเพราะฉะนั้นปาร์ตี้เป็นตัวของตัวเองคือ feel good และ
อ่า อืม
target คือคนทำงานสินค้าถึงเข้าไม่หยุดเพราะ
อืม
ใช่มันขายง่ายเออ
นี่คือกลุ่มคนมีตังค์ เธอเลือกอ๋ออันนี้คือ target
อ่า
ใช่คือหาให้เจอก่อน
หาให้เจอเจอแล้ว
หรือบางคนอาจหาไม่เจอตั้งแต่แรกก็คือ
แล้วเดี๋ยวค่อยเจอ
ใช่ลองทำในสิ่งที่เป็นตัวเองก่อนแล้วมันจะดึงมันจะเหมือนเป็นแม่เหล็กอ่ะ
ค่ะ
อืม
มันจะ auto เองสมมติเราพากย์เสียงเนี้ยเอาดาราเกาหลีมาเพราะเราชอบเราชอบดู
เออ อืม เออ
กงยูลีมินโฮอะไรเงี้ย
โอ้ยกงยูวัย
ค่ะ
ใช่
เราเลย
ถูก
<laughs> วัยเราเลยกงยู
เนี่ยแล้วก็จะมีอย่างเงี้ย
เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแหละ
มี อาจุม่าอย่างเงี้ยก็มา
เออเออ
<laughs> ก็คือจะมันจะดึงดูดมาเองก็จะแบบจะกลาย
เออ
เออ
เป็น target เราเลยอะไรเงี้ย
โอ้นี่
อืม
ประมาณนี้
ได้เยอะเหมือนกันนะหา target แล้วยังไงต่อหลังจากนั้น
ใช่ ไม่ต่อ
ก็ทำ
อีกสิ่งหนึ่งคือใช่
อ่ะ
อะไร
ลงมือทำอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือสม่ำเสมอ
อืม
นี่รู้ทุกอย่างเลยนะพวกเราอะ
ใช่แต่เราไม่ทำ
อืม
เรารู้เราเห็นเราทำเป็นแต่เรา
ไม่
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 ท
ทำเนี่ย
ทำคือความสม่ำเสมอมันยากนะเพราะฉะนั้น
เออ
ยากมาก
คนอยากเป็น content creator อย่าหยุด
ำต้องมีวินัยนะมีวินัย
คือเป็นสิ่งที่ยากสุดเพราะว่าแบบทั้งถ่ายทั้งตัดบางทีมันโหลดอะ
มันเหนื่อยมันเบิร์นมัน
ใช่
เหนื่อยมาก
เบิร์น
อย่างหลังๆใน
ใช่
Facebook อะที่เป็นเรื่องวิ่งอะฉันใช้อาศัยก็คือสัมภาษณ์แล้วก็เอาลงแล้ว
ก็คือไม่ตัดไม่อะไรเลย
ไม่ตัดแล้วแขกพูดได้ไม่เกิน5นาทีด้วยเพราะว่าแอปพลิเคชันที่มันทำให้หน้าใสมันได้แค่5 นาที
มันมีแค่นาที
เพราะว่าอะไรไม่ได้จ่ายตังค์ซื้อพรีเมียมเขา
ไม่ได้จ่ายตังค์
ไม่ได้ซื้อพรีเมียม
เศร้า
ช้ำใจ
อืม
อ่ะทำสม่ำเสมออ่ะสรุปนะสรุป
นี่นะ
Content Creator คือหาตัวเองให้เจอ <laughs> สรุปอีกแล้ว
สรุปอะสรุปเก่งจังเลย
ไปเร็วมาก หาตัว
หา
หาตัวเองให้
ตัว
ตน
ตัวตนให้
เจอ
ตนอ่า
เจอหา target group ให้เจอ
หา target group
target
เจอ
ทำ
ทำ
ลงมือทำ
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอมีอะไรอีกไหมอ่ะ
สม่ำเสมอ
นี่ก็ถามเก่งแล้วมีอะไรอีกไหม
กูอยากรู้อ่ะ
มันอยากรู้เองอ่ะเออ
เออถามแทนเด็ก
ถ้าเอาตัวเองเป็นหลักอันนี้คือ12ปีนะที่เป็น
ใช่
content creator
เธอฉันต้องการเคล็ดลับที่ไม่ได้หาเปิดอ่านได้ใน Google สี่อันเนี้ยเปิดอ่านใน Google ก็ได้ไงมีอะไรอีกเธอทายตะขาบมาให้เด็ก
อืม ให้อีกสองอย่าง
เออ
อดทน คือ12ปีนี่คืออดทนจะไปซึมเศร้าประมาณแบบ10รอบเพราะว่าโอ้โหคือ
อืม
content creator น่ะไม่ใช่ว่าคือแค่แบบสบายนะคือไม่ใช่แบบได้แค่เงินเยอะมันเจอแรงปะทะเยอะมากทั้งแบบว่า
อืม
ปะทะกับใครบ้าง
จากคนดูคุณลูกค้า
เออลูกค้าอย่างเงี้ย
เอางี้คนดูกับลูกค้าใคร
<laughs> เนี่ยแล้วงานก็ไม่เข้าเพราะรายการนี้เออไม่ใช่มันมีทางลูกค้า
ไม่ลูกค้าน่ารักลูกค้าก็น่ารักเออ
มันน่ารัก แต่มีแบบเอเจนซี่คนคุยงานคือมันผ่านกระบวนการ
เออ มันเยอ
ได้
เยอะ
ะ
เออ
แล้วก็แรงปะทะแบบจากแบบ KPI อะไรอย่างเงี้ยเออต้องวัด
อ๋อ
ยอด
ผล
ยอดยอด
reach
ใช
ยอด
เธอเดี๋ยวนี้ลูกค้าขอยอด
่
reach อ่ะ
ใช่ต้องแบบ
เราก็เลยทำไง
cap stat นู่นนั่นไม่
Photoshop
cap ของคนอื่นมา จริงเออไม่ได้มันกดดันแล้วมันเป็นกราฟคือแบบเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันลงถ้ามัวแต่โฟกัสกับ KPI อ่ะ
เออ
เครียดตาย
ฉันมันเครียดนะ
เออ
เครียดเครียด
ฉันบอกลูกค้าอย่าคาดหวังตั้งแต่แรกเลยบางทีเลย
เครียด
อ๋อลูกค้าก็เลยไม่จ้างมึงไม่อยาก
บอกว่าเดี๋ยว
ไม่อยากคาดหวัง
เลยบอกลูกค้าว่าเอางี้ละกันไม่ต้องเข้ามาหาเรา
เออ
เดี๋ยวเราไปหาลูกค้าเอง ของอ่ะไม่ต้องจ้าง
หรอ
เออ
เออ
เดี๋ยวซื้อมาใช้แล้วรีวิวได้ปะ
แล้วถ้ามันดีค่อยให้ตังค์
เออ
เนี่ยลูกค้าก็ไม่เข้าอีก
แบบใหม่แบบใหม่
แบบใหม่แบบสับ
แบบสับ
โมเดลธุรกิจแบบใหม่
แบบ
โมเดล
โมเดลแบบใหม่
เดินไปหาลูกค้า support ลูกค้าทุกอย่าง
ลูกค้างงว่าตกลงกูต้องให้ตังค์หรือยังไงวะ
เออ กูควรเข้าไหมเรางงใช่ไหม
อันนี้คือของปาร์ตี้คือ
ใช่
อืม
ความเครียด
อ่า
อ่ะอดทนอีกข้อฉันจำได้
อดทน
เธอบอกสองข้อ
อะไร เธอบอก2ข้อฉันจำแม่น
อีกข้อหนึ่ง
กูจะรู้
และ
อีดา
ทุกอย่างที่ทำมาคือพังหมดเลยนะ
จริงพังหมดเลย
แค่ทำข้อสุดท้ายไม่ได้
เกลียดความเชื่อ
ดวงเออเป็น
ใช่
มันเป็นเรื่องดวงด้วยนะเอาถ้า
จังหวะ
ไม่ฉันเชื่อเรื่องดวง
แบบ จริงมันแบบมันคือไอ้นี่ก็คือมีหลายเรื่องที่แบบว่าอย่างเงี้ยคือ
จริง
มันมายังไงหรืออะไรเออ
เธอฉันทำรายการกับเนี่ยมา3เดือนแล้วนะ 2เดือนแรกตอนที่มฤตยูยังไม่ออกที่ดาวเสาร์ยังไม่ย้ายเข้าถึง
เออ อืม
เออ
ขนาดนี้เลย
มีนา ตอน
นี่เดี๋ยวก่อนนะวันนี้วันที่สามนี่คือ
3มีนาไง
ใช่ไง
ใช่สามแล้วดี
ใช่
ดาว
รู้
เลย
ย้าย
ไหมตั้งแต่26 27 28นะอยู่ดีๆอ่ะยอดซับขึ้น
อืม
3,000
อืมมาจากไหนเอ่ย
ซื้อ
ดาวเสาร์
คือดาวเสาร์นะ
ซื้อดาวเสาร์ให้มันย้ายออก
กูงง อีดอก
ฉั น
จ่ายกันให้ดาวเสาร์บอกว่าย้ายหน่อยย้ายหน่อยเงี้ย
อีดอก เยอะมาก
ส่งดาวเสาร์ว่าขยับหน่อยขยับออก
แบบใหม่
อ๋อ
ออกไปเลย
ดาวเสาร์ย้ายหน่อย
ย้ายปุ๊บ
ขยับหน่อยดาวเสา
ขยับหน่อย
อีดอก
ร์
ขยับปั๊บได้คิวปาร์ตี้
เออ
นี่คือดาวเสาร์นะนี่คือดาวเสาร์เข้าเลย
อย่า
ดาวเสาร์เข้าฉันแล้วไม่แต่ว่าว่าไม่ได
อีดอกปังไม่ไหว
ตอนเนี้ยปัญ้หาดวงอะมันมีทั้งดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวนู่นดาวมฤตยูอีกมันจะเข้าหรือมันจะออกมันจะตอนนี้มันงงไปหมด
ดาวมฤตยูจะออกอีก ไม่เป็นไร ฟังให้หมด
อ๋อ
เออ
เรื่องแบบนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแต่ว่าเราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่นี่
เออแต่ จริง
เออ
คือ6ข้อเนาะนี่เพิ่มมาให้แล้วไง
มูก็ได้ไม่มูก็ได้เออแต่คือเรื่องดวงมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่า
เออ
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
เสริมกำลังใจเนาะ
คือใช่ที่บอกว่าเรื่องดวงอ่ะคือมันเกี่ยวกับเรื่องของความอดทนด้วยเพราะว่าดวงเป็นจังหวะ
อ่า
เออ
แล้วพอจังหวะชีวิตมันตุ้มแล้วมันตุ้มเลยนะ
อืม ใช่คือถ้าอดทนนานได้อ่ะเออมันจะเจอจุดที่แบบพีค
เออ
คือเราไม่ได้บอกให้งมงายแต่ปาร์ตี้อ่ะพี่
ขึ้น ใช่
งมงาย
แต่งงไหมตั้งแต่ปีหนึ่ง
เออ
ตั้งแต่ปีหนึ่ง
ใช่
งมงาย
ตั้งแต่ปีหนึ่ง
ตอนนี้คอมเมนต์ที่ YouTube บอกว่าตั้งแต่เปลี่ยนชื่อนะครับตั้งแต่
กูได้อะไร
ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อแล้วครับ
เปลี่ยนชื่อนะครับงมงายตั้งแต่เปลี่ยนชื่อนะครับ
แล้วเด็กก็พิมพ์ตอบว่าตั้งแต่เป็นสาวแต่งงาน
ตาเป็นกาย
ยังเล่นอยู่เลย
ไปยังไงวะ
มันไปยังไงวะคือทั้งหมดทั้งมวลจะบอกว่าปาร์ตี้พิสูจน์มาแล้ว
เออ
อ่
อ่า
วันนี้ที่เขาสำเร็จแล้วอ่ะ
า
เออ
คือ12ปี
อ๋อ
ใช
นะคะ
12 ปี
่
อืม
อดทน
12ปีที่อดทนมา
จริง
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบวันหรือ2วันเขาถึงพูดได้ไงว่าเขาใช้ความอดทนมา12ปี
ใช่
อืม
จริง
โอ้ยดีใจด้วยอ่ะ
โอ
เออ้
เราเห็นมาตั้งแต่อะไรนะเป็นประธานสโม
เรียนแบบ
ไม่
ปาร์ตี้เป็นประธานสโม
เออ
ก็
อ่า
ประธานสโม
คือเป็นประธานสโมสรนักนิสิต
ปีสาม
นิสิต
ของคณะ
อืม
สิน
ที่เป็น
อ่า
กรรมสินกรรม
กรรม
ศิลปกรรมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเด็กกิจกรรม
ใช
แต่
่
ทิ้งให้รองประธานสโมทำงานเพราะไปค้นฟ้าคว้าดาว
เพราะ อุ๊ย
เรื่องเนี้ยเรื่องจริง
จริงหรือไม่
เรื่องจริง
จริงหรือไม่
จริงหรือไม่ก่อนที่คุณจะมาเป็นดีเจคุณเคยประกวดเดอะสตาร์ AF ทุกเวทีมาหมดแล้ว
ทุกเวทีทุกภาค
ทุก
ภาคนี้ตกไปภาค ต่อไป
เดินทางต่อ
เออ
เดินทางเก่ง
ที่เพื่อนหาตัวไม่เจออะ
เราไปเดอะส
ใช่
แต่ตอนนั้นเราไม่กล้าบอกเราอายใช่ไหมเราไม่กล้าบอกเพราะอะไร
ตาร์ เออ คือฉันหนีไปใช่ไหม
ใช่
เธอหนี
จำได้ฉันจำได้วันนั้นน่ะเป็นวันงานลอยกระทงที่องครักษ์แล้วต้องพาน้องอะไปเดินขบวนจากประสานมิตรไป
ปาร์ตี้ โอ้ แล้วคือประธานสโมทุกคณะไปหมด
ไปหมดเขาต้องไปขึ้นแห่เหอะถือกระทงกระแทงอะไรกันอย่างเงี้ย
แล้ว คือมหาลัยคือรางวัลแล้วนะรางวัล
อ๋อเพิ่งได้รางวัล
ใช่
คือรางวัล
คนดีศรีนครินทร์
อ๋อนี่ไงคนดีสีคนดีศรีนครินทร์
ไม่จะบอกว่าข้อเสียของการแบบว่าเห็นตัวเองเยอะๆชัดๆอ่ะมันจะแบบความสุดโต่งอ่ะมันจะมีต้องเวทดี
เออ ไม่แต่ มันคือประสบก
ใช
ๆ
ารณ์
่
คือแบบรู้สึกมั่นใจมั่นใจมั่นใจเกินไป เราจะเป็นเดอะสตาร์
อันนี้ ปาร์ตี้กำลังจะบอกน้องๆว่าเรามีฝันได้แต่เราต้องดูตามเวลาที่เหมาะสมที่ไม่ควรจะทิ้ง
อ่า ใช่
จริง
ความรับผิดชอบ
ไม่แล้วตอนนั้นน่ะไปประกวดที่เชียงใหม่ฉันจำได้
เออใช่อุ้ย
โอ้โหไกลมาก
มึงก็จำแม่นเนาะ
ไกลมาก
ตัวแม่อุ้ยคือ detail แบบพี่ดอก
รู้เรื่องทุกอย่างนะยกเว้นเรื่องตัวเองอะ
แต่เรื่องเนี้ยดีเพราะว่าจะบอกว่ามันไม่ใช่เรา
เออ หรอ
คือเราอะเลือกพลาดคือสู้นะแต่คือสุดท้ายการเป็นนักร้องเดอะสตาร์ไม่ใช่ทางเราแล้วเรา
เออ เออ
อ๋อ
ไม่ได้ดูเบ้าตัวเองตอนนั้นนะ
ไม่มันไม่ใช่แค่เบ้าหรอกมันเสียงด้วยแหละ
เนี่ยบูลลี่ไง
ฉันน่ะไม่ได้บูลลี่หน้าถ้าบอกว่าหน้าไม่ดี
เออ
ไม่
อ่ะคือบูลลี่
ได้เลยเออ
เออ นี่ก็พูดเรื่องเนื้อเสียงเออ
แต่เสียงเนี่ยคือทักษะ skill ความสามารถ
มันไม่มี แบบแต่แค่ความมั่นใจ
คนอื่นเขาเรียนร้องเพลงกับครูอ้วนครูบิ๊กเธอเรียนกับใคร
เรียนเราก็เรียนเราก็มีวิชาเรียนร้องเพลงเนาะ
โอ้ยอย่างนั้นอย่าเรียกว่าเรียนเลยค่ะ
เนี่ย
อันนี้คือเรียนแล้วเหรอ
นี่เรียนแล้วเหรอ
เรียนหลักสูตรมี
ไหนลอง จะไปเป็นดาวโดดเด่นดาดฟ้าลองสิ
อ๋อ จะไปเป็นดาวโดดเด่น
อ้าวพอพอ คือแค่นี้แหละนั่นแหละ
อ่ะแต่นั่นมันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เห็นว่าปาร์ตี้ก็ลองผิดลองถูกมา
อืม
มัน
เยอะ
อืม
ไม่ใช่มันไม่ถูกมันไม่
คือมันไม่ใช่ ก็ไปทำนั่นทำนี่จนวันนี้ประสบความสำเร็จได้เป็น
เออ
content creator
จานแนะแนว
จานแนะแน ว
ก็เลยวันนี้เลยมาแนะนำน้องๆว่าการจะเป็น content creator มันมีเส้นทางยังไงบ้างเรื่องพี่ปาร์ตี้ยังไม่จบเดี๋ยวเราต่อ
อืม
EP 2
หรือเหรอจริงเหรอ
งง
น้องบอกพอเถอะ
วันนี้เราได้แล้วนะว่าการเป็น
เออ
content creator คือยัง
อืม
อ่า
ไงแต่อย่างนี้ปาร์ตี้เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนการบูลลี่เราใช้คำว่าบูลลี่ได้เลยไหม
อ่า เหรอ ไม่ได้ละมั้ง
ไม่เคยมีบุญไม่เคยบู
อุ้ย
แต่ตอนที่ปาร์ตี้มาอยู่ในโลกโซเชียลแล้วอะใช่ไหมที่เราโดน
อ่ามี
อ๋อเข้าใจแล้ว
ที่เป็นซึมเศร้า
รับมืออย่างไรอ่ะอันนี้
รับมืออย่างไร
อ่
เดี๋ยวต่อ EP
ต่อ
า
2
EP 2 เพราะว่าเด็กปัจจุบันนะคะมีปัญหากับการใช้โซเชียลเยอะมาก
ถูกต้อง
เออ
ทั้งการที่เราไปพิมพ์เพื่อแสดงความคิดเห็นเขากับการที่เราโดนรับใช่ไหม
อ่าแล้วเออใช่
อืมอืม
ใช่
หรือว่าเราดูเพื่อนคนอื่น
การเสพ
การเปรียบเทียบเออ
ชีวิตคนอื่นเยอะๆเนี่ยมันเกิดการเปรียบเทียบแล้ว
ใช่
อ่ามี
เรารับมืออย่างไรเออ
เพราะปาร์ตี้เองก็เคยเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นเหมือนกัน
เออ
ใช่ไหม
เมื่อกี้ก็เปรียบ
เปรียบเธอนั้น
แล้วเปรียบใครเปรียบกับเบลล่า
เป็นละ
คือเครียด
กูเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็น
เออ
เครียดเครียด
เออกูเข้าใจ
ไม่
มาก
แล้วว่าทำไมมึงถึงซึมเศร้า
สงสัยเลย
เครียดจริงเกินเออเกินไปเออจริง
ดูเลือกเปรียบแต่ละคนเกิน อ่ะวันนี้เราจบที่ Content Creator ได้ไหมก็ไม่รู้ล่ะแต่ก็
อ่า
เออ
ต้องได้อะเนาะ
อ่า
ต้องได้
อ่า
เอาไปลองทำดู
แหละอ่ะ เออ
1.
อ่า
ค้นหาตัวเองให้เจอ
อ่า
2.
มี target ที่
นะ
Target
โอเค
ชัดเจน
Group 3
ให้
มีความอดทน
เด็กอะย้อนไปดูคลิปได้ไหมไม่ต้องสรุปแล้ว
อ่ะเอางี้ดีกว่าเด็กๆ
อ่ะย้อน
เออ
อะไรนะ
ช่วยสรุปแล้วพิมพ์ด้านล่าง
ใช่
เกมเออส่ง
พิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย
เอ
SMS มาก็ได้
ไม่มี โอ้โห
เชย
ดีมึงไม่บอกให้เขียนจดหมาย
เออ
กดกระดิ่งและ subscribe ให้เราด้วยนะคะ อ่ะ เจอกัน EP หน้าค่ะ
จานแนะแนว